สวัสดีครับผมฟงวินครับ วันนี้นะครับก็ได้ ทดสอบนะครับ เครื่องนวดข้าวนะครับขนาด4ฟุตตัวนี้จะเป็นรุ่นคอยาวนะครับ เหมาะสำหรับ รถไถเดินตามนะครับ เห็นไหมครับใช้เครื่องสูบเดียวหมุนขวา นะครับจะมีท่อขึ้นท่ออะไรให้เบ็ดเสร็จสำเร็จเรียบร้อยครับส่วนอุปกรณ์มูลุงมูเล่อะไรก็จะวางในตำแหน่งที่ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ เพราะว่าจุดต่างๆที่ประกอบขึ้นมานั้นก็เราก็เน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับอายุการใช้งานคงทนยาวๆนะครับ ล้อนี่ก็เป็นล้อสำเร็จครับ นั่งบน เพลานะครับวาง ต่อจากแคสซีลงมาเลยนะครับอันนี้สำเร็จเรียบร้อยครับ ลากจูงนี่ ฟงวินไปส่งลูกค้านี่วิ่งเป็นร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วง นะครับ ก็ มีที่ถาดยัดข้าวมีที่นั่งมีอะไรให้เรียบร้อยครับตรงนี้จะสังเกตเห็นนะครับว่าท่อขึ้นตรงนี้8 นิ้วครับท่อใหญ่ไม่ต้องห่วงนะครับ ข้างบนจะใส่โซ่นะครับโซ่ตรงนี้เพื่อความแน่นอนในการที่ ไม่ต้องห่วงว่าระยะโซ่มันตั้นจะฟรีนะครับ อันนี้มัน แน่นอนอยู่แล้วครับ นะครับให้ดูรอบๆนะครับตรงพัดลมอะไรตัวนี้ก็มาตรฐานครับ จะมีที่ปรับพัดลมให้เรียบร้อยนะครับ ขาตั้งมีขาตั้งหลังให้นะครับกันยกเลยแล้วกระดกนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวออกนะครับ ส่วนตรงสายพานด้านหลังนี้ก็จะมีกาดป้องกันนะครับเพื่อ ป้องกันอันตรายสำหรับคนที่ ใช้งานนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าเราจะเป็นเหล็กใหม่ทั้งหมด นะครับ ส่วนท่อขึ้นท่ออะไรก็เรียบร้อยครับข้างในนี่ตะแกรง อะไรนี้ก็ทำให้เรียบร้อยครับเสร็จนะครับ ของใหม่เหล็กใหม่ทั้งหมดครับ ครับเปิดดูได้เลยครับเห็นไหมครับ ครับมีถ้ามันอั้นมันอะไรก็สามารถเปิดด้านข้างนี้ได้ นะครับดูรูปแบบตรงนี้ เห็นไหมครับว่าระบบมูลุงมูเล่ เอาจานใส่เลยเด้อ นะครับก็ เรื่องน้ำหนักนี่ลูกค้าหลายท่านถามว่ากี่กิโลตรงนี้ประมาณ1 ตันนะครับ น้ำหนักเหล็กนะครับ ถ้ารูปแบบความ มาตรฐาน เต็มที่อย่างนี้ถ้าน้ำหนักเบากว่านี้คงไม่ใช่แล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ระบบที่จะ อันนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่าความยาวของรุ่นนี้นะครับที่ผมทำนะครับเราต้องวัดภายในห้องนวดนะครับ นะครับ4 ฟุตเห็นไหมครับ 4F เนี่ยนะครับ122 เซนนี่ครับเต็มเป๊ะ นะครับลูกค้ามั่นใจได้แล้วครับอันนี้คือ4 ฟุตแน่นอน นะครับ เขาวัดกันตรงนี้ครับภายในห้องนวดครับ หลายท่านถามว่า ขนาด3 ฟุต 4 ฟุตมันวัดตรงไหนนะครับห้องนวดก็เป็นหลักครับ นะครับเราจะดูนะครับว่า ความแข็งแรงแข็งแกร่งแต่ตัวนี้จะทำสีนะครับทำสีแล้วก็ส่งลูกค้าทางพี่น้องสปปนะครับ สั่งมานะครับ ก็หลายท่านถามว่าฟงหวินได้ทำเครื่องขนาด ราคาถูกๆไหมถัง200 ลิตรได้ทำไหมอันนี้ผมขอบอกนะครับว่าไม่ได้ทำนะครับถ้าหากมีใครแอบอ้างหรืออะไรพวกนี้ฟงหวินนะครับไม่ได้ผลิตนะครับไม่ได้ทำนะครับจะทำที่มันจบนะครับเอาที่มันดีๆนี่แหละครับ เอาที่มันแล้วๆอย่างนี้เลยครับ ถ้าลูกค้าหลายท่าน ก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับน้ำหนักเหล็กก็ประมาณเกือบตันเนี่ยครับ ราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับรูปแบบประมาณเนี้ยครับ ถ้าประเภทที่ว่า ขายกันเอา ง่ายๆไปใช้ๆอย่างนั้นมันไม่จบครับเคยทำมาแล้ว นะครับมันไม่พร้อมไม่ใช้ไม่ได้ครับ มันเสีย ชื่อเปล่าๆนะครับเอาที่มันดีๆอย่างนี้ครับจบนะครับ ก็หากท่านใดสนใจนะครับก็ ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นให้นะครับ ขอบคุณนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ